สำหรับสายเทรดสั้นแล้วอยาก run กำไรให้ได้มากยิ่งขึ้น วันนี้ผมก็มีเทคนิคในการเทรด Time Frame เอ็ม ห้า พร้อมกับเครื่องมือดีๆ มาให้เพื่อนๆพี่ๆใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับ
ใครว่าเทพ อยู่บนสวรรค์ ใครว่าพลังพิเศษต้องอยู่เหนือการครอบครอง อย่าให้อะไรมาจำกัดความเป็นเทพในตัวคุณ Sniper ฉีกนิยามความเป็นผู้นำด้วยเทคโนโลยีที่เทพแบบคุณ
Kc Forex Trading สวัสดีครับ สำหรับคนที่ชอบเทรดใน Time Frame เอ็ม ห้า นะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี และมีวินัยค่อนข้างสูงนะครับ ที พี คือ ที พี เอส แอล คือ เอส แอล นะครับ เราจะไม่ปล่อยลาก เพราะว่ามันจะสร้างความยุ่งยากให้กับเราทีหลังนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในเรื่องของการลงทุนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน และบริหารจัดการเงินให้ดี ลงทุนอย่างมีสติ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอให้คนที่กดไลค์กดติดตามช่อง Kc Forex Trading ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเทรดและทำกำไรได้อย่างยั่งยืนกันทุกท่านเลยนะครับ เราจะเทรดใน Time Frame เอ็ม ห้า นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมี spread ที่ต่ำโบรกเกอร์ที่ผมแนะนำในวันนี้นั่นก็คือโบรกเกอร์ Eightcap นะครับ จะเห็นว่า spread เฉลี่ยอยู่ที่ สิบสอง จุด มีความเสถียรของ spread ค่อนข้างสูงนะครับ Eightcap เทรดทองเฉลี่ยเพียง สิบสอง จุด ไม่มีค่าคอมมิชชั่น เทรดได้บน Trading View Backtest ได้ย้อนหลังถึง ยี่สิบ ปีในกราฟของทองคำ เทรดทอง spread ต่ำ ไม่มี requote ไม่ลดเลเวลเลทออกคำสั่งรวดเร็วเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ วินาที Eightcap เปิดทำการมาแล้วกว่า สิบสี่ ปี เป็นโบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลีย มีใบอนุญาต เอ ซิก เอส ซี บี เอฟ ซี เอ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้หรือ แอด ไลน์ Official at Eightcap ที เอช เขาจะมี support ไทยให้บริการตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ Eightcap เป็นโบรกเกอร์ที่ติดต่อ support ได้ง่ายมากๆ ให้การดูแลดีตั้งแต่ก่อนเทรดเลยนะครับ เทรดทองต้อง Eightcap เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากใช้งานโบรกเกอร์ Eightcap นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ตรง description นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็สมัครได้เลย เราก็มาตั้งค่า indicator ไปพร้อมกันเลย เข้ามาที่ insert นะครับ indicator มาที่โหมด trend นะครับ เลือก moving average moving average เส้นแรกนะครับที่ผมจะใช้นั่นก็คือ period สี่ร้อย method เป็น exponential apply to close นะครับ level ไม่ได้ใช้นะครับ กดโอเคเข้าไป อ่าเราก็จะได้เส้นแบ่งเทรนมานะครับ กราฟยืนอยู่เหนือเส้นเล่น buy กราฟอยู่ใต้เล่น sell เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆแบบนี้ ที่ยากของระบบนี้คือการรอนะครับ รอให้เข้าเงื่อนไข แต่การรอที่มีประสิทธิภาพก็ทำให้เราทำกำไรได้อย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน มาที่ insert อีกหนึ่งครั้ง ไปที่ indicator มาที่โหมด trend moving average เส้นต่อไปที่เราจะใช้คือ สี่สิบห้า ปรับสีได้ตามใจชอบนะครับ ผมจะใช้เป็นสีชมพูนะครับ กดโอเคเข้าไป เราก็จะได้ moving อีกหนึ่งเส้นมา มาที่ insert อีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะใช้ สาม เส้น มาที่โหมด trend moving average ตั้งค่า period เป็น สิบห้า นะครับ กดโอเคเข้าไป นะครับ เงื่อนไขฝั่ง buy นะครับมี สอง รูปแบบ นั่นก็คือกรณีที่ สอง เส้นนะครับสีเหลืองและสีชมพูตัดสีฟ้าขึ้น เราเปิด buy ได้เลย ตรงจุดนี้โดย เอส แอล ที่ low ก่อนหน้านะครับหรือ เอส แอล ที่บริเวณใต้เส้นสีฟ้า หาแท่งที่อยู่ใต้เส้นสีฟ้า หนึ่ง แท่งแล้วก็ เอส แอล เลือกเก็บ ที พี หนึ่ง หรือเก็บระยะ ที พี ตามเส้นสีเหลืองก็ได้นะครับอย่างจุดนี้เราก็จะกำไรไปถึง ที พี สอง เท่าได้นะครับ อ่าตรงจุดนี้เมื่อหลุดลงมานะครับเส้นเหลืองและเส้นชมพูตัดลง เราสามารถเปิด sell ได้ทันที แต่จะเห็นว่าแท่งนี้ค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าเรา sell ตรงจุดนี้เราก็ เอส แอล ที่เส้นสีฟ้าก็ได้ตรงนี้นะครับ เราใช้เงื่อนไขของการเบรกเส้นสีเหลืองในการปิดนะครับเบรกขึ้นมาบริเวณนี้เราก็ปิดทำกำไรออกไป อันนี้ก็เป็นหนึ่งเงื่อนไขในการเทรดนะครับ แล้วระหว่างทางเนี่ยเราสามารถเทรดอะไรได้บ้าง อ่าอย่างจุดนี้นะครับกราฟตัดขึ้นไปเราเข้าเทรดครั้งแรกแล้ว เมื่อกราฟนะครับยืนอยู่เหนือเส้นสีฟ้านะครับเราจะรอให้ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันขึ้น อย่างตรงจุดนี้มีการตัดกันขึ้น เราใช้บริเวณนี้เข้า buy เอส แอล ที่แท่งคู่นะครับเก็บสั้นๆ ที พี หนึ่ง เท่า แล้วก็จะมีจุดนี้นะครับที่เส้นตัดกันขึ้นอ่าแท่งคู่อยู่ตรงนี้นะครับจุดตัดคือแท่งนี้นะครับเก็บ ที พี หนึ่ง เท่า ตรงจุดนี้ก็สามารถทำกำไรไปได้นะครับ มีตัดอีกไหมนะครับก็จะมีจุดนี้นะครับที่ตัดขึ้นก็จะเป็นแท่งนี้ เราก็ใช้จุดนี้นะครับเป็นจุดเปิด buy เอส แอล ที่แท่งคู่นะครับปรากฏว่ากราฟเนี่ยทิ้งตัวลงมาก่อนนะครับอันนี้ก็โดน เอส แอล ไปนะครับ ถ้าเราไม่ยอมให้โดน เอส แอล นะครับณจุดนี้เราจะโดนลากไกลเลยนะครับแถมพลาดจุดเข้า sell ด้วยนะครับเมื่อลงมาใต้เส้นสีฟ้านะครับเงื่อนไขเราก็จะใช้เหมือนเดิมก็คือเส้นสีเหลืองกับสีชมพูตัดกันลงนะครับเราก็จะ sell ตรงแท่งนี้ เอส แอล ที่แท่งคู่ก่อนหน้านะครับก็คือบริเวณแท่งนี้นะครับก็วิ่งไปถึง ที พี หนึ่ง ได้บริเวณนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยหลายท่านนะครับอาจจะเสียดายเมื่อลงมาถึง ที พี หนึ่ง แล้วกราฟเนี่ยวิ่งลงไปต่อได้ จะทำยังไงให้เราสามารถ run trend ได้ไกลขึ้น วันนี้ผมก็มีเครื่องมืออีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเครื่องมือแจกฟรีพิเศษสำหรับลูกค้าโบรกเกอร์ เอ แคป เท่านั้นนะครับสามารถไปโหลดนำมาใช้ได้ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราตั้ง ที พี เอส แอล ได้เร็วขึ้น เหมาะสำหรับสายซิ่งที่ชอบเปิดปิดทำกำไรอย่างรวดเร็ว เครื่องมือนี้มีชื่อว่า FlashTrader นะครับ FlashTrader เนี่ยดียังไง เราสามารถตั้ง เอส แอล แล้วก็ ที พี หนึ่ง ที พี สอง ได้นะครับ อย่างตรงจุดที่เรากาง Fibo sell นะจุดนี้นะครับ ที พี หนึ่ง เนี่ยเราเก็บที่บริเวณโซนนี้ใช่ไหมครับ ตัว FlashTrader เนี่ยถ้าเราออก lot size ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เราตั้ง ที พี ไว้ที่บริเวณนี้นะครับ เมื่อกราฟวิ่งมาถึง ที พี หนึ่ง ได้นะครับ เขาจะปิดทำกำไรให้เราครึ่งหนึ่ง นั่นก็คือปิดออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จากจุดนี้นะครับ ถ้าเราเปิด ศูนย์จุดศูนย์สอง มาวิ่งมา สามร้อย กว่าจุดนะครับ เราจะได้กำไรรวมอยู่ที่ หก เหรียญ ทีนี้เนี่ย Flash Trader เขาจะปิดออกให้ครึ่งหนึ่งก็คือปิดออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเขาจะปิดกำไรให้เรา สาม เหรียญ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ เขาจะเอา เอส แอล ของเรานะครับ มากันหน้าทุนให้เราแบบนี้นะครับ เมื่อเขากันหน้าทุนให้เรานะครับ เขาจะ run ออเดอร์ต่อไปจนกว่าจะถึง ที พี สอง เขาถึงจะปิดทำกำไรให้เรา Flash Trader เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราทำกำไรได้ไกลขึ้นนะครับ จากจุดที่เราได้ สามร้อย กว่าจุดนะครับ วิ่งลงมาถึง เจ็ดร้อย กว่าจุด เราสามารถตั้ง เอส แอล ที พี หนึ่ง ที พี สอง ได้เลยนะครับ ตามจุดที่เราวาง เดี๋ยวไปดูวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งไปพร้อมกันเลยนะครับ โดยสมัครใช้งาน Broker Eightcap เปิดบัญชีและล็อกอินเข้าสู่ระบบ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ตรง description นะครับ เข้าไปที่หน้า dashboard นะครับ เครื่องมือนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Flash Trader นะครับ กดดาวน์โหลดเข้าไปก็จะได้ FlashTrader มาแล้วนะครับ คลิกที่แสดงโฟลเดอร์ คลิกขวานะครับ กด Copy กากบาทออกไปนะครับ พับหน้าจอลงไปนะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ Open Data Folder แล้วก็คลิกเข้าไปที่ เอ็ม คิว แอล ห้า นะครับ มาที่ Expert นะครับ Expert อีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะวางตรงนี้เลยนะครับปุ๊บนะครับ ก็วางไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Flash Trader ของเรา กากบาทออกไปนะครับ เรามาคลิกที่ Navigator นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ มาที่ Expert คลิกขวาที่ Expert Refresh นะครับบ้าง Flash Trader มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เมื่อ Flash Trader มาแล้วเนี่ย เราสามารถดึงลงมาวางได้เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ กดโอเคเข้าไป เราสามารถ move ได้นะครับ ว่าให้เขาอยู่ตรงจุดไหน เราต้องเปิดการใช้งานก่อนนะครับ ให้สังเกตด้านขวามือนะครับ จะมีรูปหมวกอยู่นะครับ ถ้าหมวกเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ เรายังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ มาติ๊กที่ตรงนี้นะครับ Algo Trading นะครับ ให้เป็นสีเขียว ถ้าใครไม่เห็นนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วมาที่ Customize นะครับ มาเลือกที่ช่องด้านซ้ายนี้นะครับ แล้วก็กด Insert เข้าไป อันนี้ผม Insert มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หมวกยังไม่เป็นสีฟ้านะครับ ให้มาที่ Navigator นะครับ ใครไม่เห็น Navigator นะครับ ให้มาที่ View แล้วก็ Navigator ตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูที่ Account ของเรานะครับ คลิกบวกที่ Account เมื่อเราบวกที่ Account เนี่ยก็จะมีบัญชีเทรดของเรานะครับขึ้นมากดบัญชีเทรดที่เราจะใช้เทรดบวกเข้าไป เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ จะเห็น Flash Trader อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกขวาที่ Flash Trader นะครับ แล้วมากด Algo Trading นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับว่าหมวกเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเทรด ตรงนี้จะเห็นว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขของเรานะครับ แต่ผมจะเปิดออเดอร์เพื่อเป็นการสาธิตการใช้งาน Flash Trader เฉยๆนะครับ เราจะ buy ตรงจุดนี้ เอส แอล ที่แท่งคู่บริเวณนี้นะครับ เราก็วัดมานะครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ สามร้อย จุดโดยประมาณ เราก็ตั้งตรงนี้นะครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ที พี หนึ่ง อยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ที พี สอง อยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วน lot size นะครับ สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ ขึ้นลงได้หรือจะพิมพ์ก็ได้นะครับ ตรงจุดนี้ เราต้องใส่เป็นจำนวนที่เขาสามารถปิดครึ่งหนึ่งให้เราได้นะครับ ก็คือจำนวนที่เป็นเลขคู่นั่นเองนะครับ เขาถึงจะปิดออเดอร์ครึ่งหนึ่งแล้วก็กันทุนให้เราได้นะครับ จุดนี้เราจะเปิด buy นะครับ แล้วก็กดคลิก buy เข้าไปเลยนะครับ จะเห็นว่าเขาวาง เอส แอล ไว้ที่จุดบริเวณที่เรากาง Fibo ไว้นะครับ ที พี เนี่ยเขาจะไปตั้งที่ ที พี สอง นะครับ แต่ว่าเมื่อกราฟวิ่งมาชน ที พี หนึ่ง ได้นะครับ เขาก็จะปิดทำกำไรให้เราก่อน ก็คือบริเวณนี้ สามร้อย จุดนะครับ ครึ่งหนึ่งของ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เอา เอส แอล ไปกันหน้าทุน ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่เหลือและรันกำไรไปต่อถึง ที พี ที่เราตั้งไว้ก็คือ ที พี สอง นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือที่สะดวกสบายและใช้งานง่าย มากๆนะครับ เอามาปรับใช้ในการเทรดสั้นใน Time Frame เอ็ม ห้า ซึ่งตอบโจทย์ในการเข้าเร็วออกเร็วอย่างมากๆเลยนะครับ เพราะเราจะไม่เสียเวลาในการตั้ง ที พี เอส แอล จะปิดทำกำไรก็สามารถกด close ตรงนี้ได้เลย ออเดอร์ของเราก็จะหายไปนั่นเองนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมแชร์เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่ยังหาระบบเทรดหรืออยากแบ่งปันเครื่องมือดีๆ ก็สามารถทำได้นะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเทรดและทำกำไรอย่างมีสติและยั่งยืนนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ